สุดรันทดเนตรดาวนภาพรรณอดีตดาวยั่วตกอับล่าสุดชีวิตดิ่งลงกว่าเดิม หากยังจำกันได้กับอดีตดาวยั่วของหนังไทยในยุคเก่าที่มีชีวิตสุดรันทดในบั้นปลายชีวิตจนทางบิน บรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์บังเอิญได้เข้าไปช่วยและเจอเข้าเมื่อช่วงปี หกสาม จนเป็นข่าวโด่งดังกับเนตรดาวนภาพรรณซึ่งป่วยหนักจนถูกตัดขาอยู่ในห้องเช่ารกๆ เรียกว่าความเป็นอยู่สุดรันทดจึงได้เข้าให้การช่วยเหลือ สำหรับเนตรดาวนภาพรรณหรือชื่อจริง วีนาสวนอิ่มเป็นอดีตนักแสดงในบทดาวยั่วโดยมีผลงานภาพยนตร์ เรื่องแม่สีไพร ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งมีนาถภูวนัยและเพชรราชวราชร่วมแสดงซึ่งกำกับโดยวิจิตรคุณาวุฒิ สร้างจากบทประพันธ์แนวชีวิตเรื่องชาติดินของมาลัยชูพินิจโดยใช้นามปากกาว่าเรียมเอง โดยก่อนหน้านี้เคยสร้างเป็นภาพยนตร์ สิบหก มิลลิเมตร มาแล้วในชื่อทาสโลกี นำแสดงโดยโชติสโมสร พัชรินตาบุรีฉายในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยเธอมีลูกสาวหนึ่งคนแต่ก็กลับมาทอดทิ้งเธอไป ซึ่งหลังจากเรื่องราวของเนตรดาวถูกเผยแพร่ออกไปนักแสดงสาวปูไปรยา ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือมอบเงินให้เก็บไว้ใช้ด้านเนตรดาวเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของตนว่าแม่มีพัดลมหนึ่งตัวเตียงนอนไม่มีอาศัยอยู่บ้านเช่า ในชุมชนมาสิบกว่าปี โดยเนตรดาวนภาพรรณเคยเปิดใจว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ป่วยเป็นเบาหวาน จึงต้องทำให้ตัดขาซ้ายทิ้งแล้วหลังจากที่ตนเดินไม่ได้ไม่สามารถทำงานได้แล้ว ธุรกิจร้านอาหารของตนก็ถูกหุ้นส่วนโกงเงินไปจนหมดบ้านก็ถูกธนาคารยึดส่วนลูกสาวก็ไม่มาดูแลเลย ให้ตนเดือนละ สี่พัน บาทแต่ค่าเช่าก็ สามพัน กว่าบาทแล้วทำให้เหลือเงินกินน้อยพอขอเพิ่ม ลูกสาวก็บอกว่าไล่ให้ไปตายเพราะว่าบอกว่าเป็นภาระตนก็รู้สึกเสียใจมาก และตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าลูกสาวตนเองนั้นหนีไปต่างประเทศเนื่องจากมีคดีความอยู่ แล้วหนีไปโดยที่ไม่บอกและไม่ยอมทิ้งเงินไว้ให้เลยปล่อยให้เราใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว ล่าสุดมีรายงานว่าเนตรดาวนภาพรรณขอความช่วยเหลืออีกครั้งโดยบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าห้อง เนื่องจากนำเงินไปรักษาตัวจนหมดซึ่งเธอมีโรคประจำตัวหลายโรคทั้งเบาหวานเกาต์และโรคหลังแข็ง นอกจากนี้เธอยังเคยเผยว่าตนเป็นหนี้นอกระบบจำนวน สองหมื่น บาทเมื่อปี หกสาม ซึ่งไม่แน่ชัดว่าหนี้จำนวนนี้เธอใช้หมดหรือยัง